ครับ สวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Naihoi-Sunjon Channel ครับ อ่ามื้อนี้ยี่สิบหก สิงหาคมครับพี่น้อง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ อ่าเหมือนเดิมครับ Naihoi-Sunjon พาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวครับ อี พี นี้เหมือนเดิมอยู่ที่บ้าน อ่า หนองตะเคียนเนาะครับเนาะตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ อ่ามื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งครับมีทั้งสีขาวสีแดงเด้อครับพี่น้องเด้อโคมแม่ลูกแม่ท้องแม่สาวมีหมดครบทุกรสชาติครับพี่น้องมื้อนี้อ่าเหมือนเดิมก่อนจะไปเบิ่งรายละเอียดของงัวฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Naihoi-Sunjon ทำงานต่อไปครับเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งรายละเอียดของงัวคอกนี้กันครับ อ่าคุณพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่า ครับผม
พ่อพงมาหนองตะเคียนเด้อครับเด้อพ้อกันอีกแล้วทางช่อง
ครับผม
Naihoi-Sunjon ครับ
ครับมื้อนี้มาแบ่งมีแม่สาวแม่ท้อง
ครับแม่สาวสองแม่แม่ท้องแม่หนึ่งโคมแม่ลูกโคมหนึ่งครับ
แล้วก็ อ่าโอเคครับพี่น้องนี่มีหลากหลายนี่เดี๋ยวให้เบิ่งรอบๆกันพี่น้อง นี่เดี๋ยวเราไปเบิ่งราคาไปเบิ่งรายละเอียดของงัวคอกของพ่อพงกันครับพี่น้องอ่ะคุณพ่อเริ่มตัวใดกันก่อน
ครับเริ่มนี่แม่บดนี่ละสาวนี่
อ่าแม่โบดนี่เนาะอ่ะขาวโบดนี่พี่น้อง
ครับ ครับ
อ่ะเป็นงัวสาวเนาะแม่นี่เนาะ
ครับงัวสาวครับ
อ่ะอายุเพิ่นได้จักเดือนแล้วครับนี่
สิบแปดเดือนครับ
อ่าอายุสิบแปดเดือนเด้อพี่น้องสาวไก่ผสมแหละครับพี่น้อง อ่าตัวนี้ความสูงถ่ายประมาณเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบบวกครับ
อ่าถ่ายร้อยสามสิบบวกเด้อพี่น้องเป็นงัวโบดครบเครื่องครับ อ่านี่ตำหนิมีบ่คุณพ่อ
บอครับประกันตำนี้ครับ
ประกันตำหนิให้พี่ให้น้องคือเก่าเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่านี่ นี่เบิ้งถ่ายเบิ้งดากเพิ่นได้พี่น้อง อายุสิบแปดเดือนเด้อความสูงร้อยสามสิบครับพี่น้องอ่าผู้ใด แนมหางัวขาวโบดโบดนี่ตำหนิบ่มีน้ำไตน้ำล่างงามๆครับพี่น้อง นี่แข้งขาก็ดีครับนี่หน้าสวยครับตัวนี้ อ่ะนี่เบิ้งแผ่นหลังเพิ่นพี่น้องอ่ะ เป็นตัวแรกของคอกพ่อพงเพิ่นครับประกันตำหนิให้พี่ให้น้องเด้อสำหรับแม่นี่ อ่านี่เบิ้งเพิ่นยางครับก็ถือว่า แข้งขาดีครับนี่ลำตัวก็ดีครับ อ่านี่ตัวแรกของคอกเพิ่นเด้ออ่ะคุณพ่อตัวแรกนี่ฮ้องไว้หลายปานใดนอ
ห้องไว้ยี่สิบเก้าครับ
อ่ะพี่น้องสองหมื่นกับเก้าพันบาทครับอ่านี่ราคาต่อรองได้เนาะ
ราคาต่อรองเลยครับ
อ่าคุยกันได้อีกเทื่อนึงครับพี่น้องผู้ใดมักยกหูมาหาเพิ่นครับเดี๋ยวรายละเอียดทางเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะให้ไปอีกเทื่อนึงครับนี่เดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดของงัวก่อน งัวบ่มีตำหนิเด้อตัวนี้อ่าอีกเทื่อนึงอายุสิบแปดเดือนความสูงประมาณร้อยสามสิบบวกเด้อพี่น้องเด้อแข้งขาดี ตำหนิ หางดงหางแดน ขาทกขาถอนสวงสุดนี่ประกันให้เหมือนเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับประกันครับผม
อ่านี่ขอกเพิ่นซื้อกับเพิ่นมีมาตรฐานให้พี่ให้น้องครับนี่เป็นตัวแรกครับสองหมื่นกับเก้าพันบาทครับ ต่อรองได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้ออ่ะตัวแรกผ่านไปสีขาวๆนี่พี่น้องเอาไปเบิ่งตัวที่สองครับ
ตัวที่สองเป็นแม่สาวท้องผสมครับตัวนี้
อ่ะเป็นแม่สาว แดงๆเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะบดครบเครื่องคือกันครับตัวนี้
นี่สีแดงที่สีสีสวยครับ
เม็ดสีก็ถือว่าจัดเลยล่ะพี่น้องนี่ แดงงูมีด่างครับอ่ะตัวนี้อายุจักเดือนคุณพ่อ
อายุสิบเก้าเดือนครับ
อ่าสิบเก้าเดือนใกล้ได้ผสมอีกแล้วตัวหนึ่งครับพี่น้องอ่านี่
ครับ
เป็นงัวหน้าสวยเด้อพี่น้อง อ่าหน้าสวยสำหรับแม่นี่หน้าสวย ความสูงหลายปานใดนอ
ความสูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกครับ
อ่าท้ายร้อยสามสิบเจ็ดเป็นงัวสูงโปร่งเด้อพี่น้องนี่กระลำโตดีน้ำไตน้ำล่างก็งามครับ ที่สำคัญนี่โบสครบเครื่องดีครับตำหนิมีบอ
ตำหนิบ่มีกันครับตัวนี้ครับประกันตำหนิครับ
บ่มีเนาะแข้งขาดี เล็บเล็บสวยครับนี่อ่ะเบิ่งน้ำไตน้ำล่างในจังหน่อยนมกะซีเนาะบ่มีติงเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับนมซีครับครับประกันครับ
อ่ะนี่พี่น้อง
นมซีปกติครับ
นี่เป็นตัวที่สองของคอกเพิ่นครับสาวใกล้ผสมครับ สิบเก้าเดือนความสูงว่าไว้ร้อยสามสิบเจ็ดเซนติเมตรเด้อ อ่ะนี่ตำหนิเพิ่นประกันให้เป็นงัวนี่อนาคตแม่บอก ผู้ใดหางัวสีแดงๆโบดครบเครื่องหางหลายๆนี่พี่น้องอ่ะนี่ หน้าก็สวยเด้อตัวนี้ตัวที่สองนี่คุณพ่อห้องไว้หลายปานไหนนอ
เปิดไว้สามสิบสามครับ
อ่ะพี่น้องสามหมื่นกับสามพันบาทเด้อพี่น้องงัวสูงร้อยสามสิบเจ็ดนี่ใกล้ได้ผสมแล้ว เอาไปผสมเอาพี่น้องมากพอได้เลือกไว้เลยนี่ บ่บ่ข้าวดอกพี่น้องเลือกอีกว่าจักเดือนก็สิขึ้นแล้วล่ะครับนี่เพิ่นอายุเพิ่นได้สิบเก้าเดือนครับแม่นี่ตำหนิบ่มีเนาะครับเนาะ
ครับสีแดงดีบ่มีตำหนิบ่มีด่างพ่อมองดอกครับ
อ่ะแดงดีเดี๋ยวเบิ่งถ่ายในจักหน่อยนี่พี่น้องมัว มัวหันดากให้ผมเลยหันให้แต่หน้า <laughs> เอานี่เครื่องดำเพชรดำเด้อพี่น้องเด้ออ้าวนี่ ไอ้มักกะนี่ให้เบิ่งเลยพี่น้องแข้งขาดีหน้าสวยอนาคตแม่บอกแม่พันธุ์เด้อ สามหมื่นกับสามพันบาทเนาะครับเนาะ อ่ะนี่ราคาต่อรองได้ครับ อ่างัวแม่สาวผ่านไปไปเบิ่งงัวแม่ท้องกันบ้างพี่น้องตัวนี้ถือว่าหนังหนาดีขนาดเด้อพี่น้อง อ่ะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดลุงป้านาอาอยากได้งัว ท้องประกันท้องเด้อครับเด้อนี่ หนาหนาเลิกๆครับ พูนทั้งบุญคือคักแห้งพี่น้องพูน หมอหน่อยๆนั่นโอ้ยคักขนาด บ่ได้ออกคอกพี่น้อง ว่อน อ้าวนี่ เบิ่งโอ้ย เป็นบ่ได้ออกคอกพี่น้องโดนๆได้ออกโอ้ พ่วนพ่วน คักปันหยัง พ่วน สิได้ไปวะนี่มันคือเต้นดีคักแท้ อ่ามาเบิ่งตัวที่สามกันครับพี่น้อง
ครับว่าแม่ท้องครับตัวนี้ครับสาวทองแรกครับสาวทองแรก
อ่ะแม่ท้องเนาะ สาวท้องแรกหนาๆเลิกๆพี่น้องนี่อ่ะสถานะท้องพ่อใดคุณพ่อ
อืมทองอเมริกาครับเจ็ดเจ็ดเก้า
อ่ะพี่น้อง ใบใหญ่ๆนี่ครับสามสามประตูเฮือนนี่ อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าครับ เอส เค เจ็ดเจ็ดเก้าครับ ผสม สิบสามพฤษภาคมหกห้า อ่าเดือนนี้สิงหา ได้ได้จักเดือนแล้วคุณพ่อนี่
สามเดือนกว่าครับ
สามเดือนกว่าเนาะอ่านี่พี่น้อง สามเดือนกว่าครับตรวจท้องเรียบร้อยแล้วคุณพ่อ
ตัวท้องครับรับประกันท้องครับ
อ่าตรวจท้องรับประกันท้องงวดตัวนี้ถือว่าเลิกดีพี่น้องเบื้องหลัง
อืมเนื้อหนัง
ตรงหลังตรง
หนังหนาครับ
หน้าสวยครับเป็นสาวท้องแรกความสูงได้หลายปานใดคุณพ่อ
ร้อยสามสิบห้าครับ
อ่าถ่ายร้อยสามสิบห้าบวกครับพี่น้องอ่าเบิ่งเพศ เครื่องดำถ่ายใหญ่เลยพี่น้องกกหางกันใหญ่ครับนี่ เบื้องหลังเป็นแป้นครับถือว่าเลี้ยงถึงครับสำหรับแม่นี่ก็คือกำลังติดท้องก็ถือว่ากินดีแล้วครับนี่อ่านี่ตำหนิบอมี่ ความสูงร้อยสามสิบห้าบวกเป็นสาวทองแรกเด้อพี่น้องเด้อ เอาผู้ใดแนมหางัวทอง สาวทองแรกสดๆแม่นี่ถือว่า เลิกดีพี่น้อง ข้อกันหลายนำล่างก็งาม
ลางแต่หลายเล็ก
อืมเพิ่นตรวจตรวจท้องให้เรียบร้อยประกันท้องเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ กันท้องครับตัวท้องอุลตราซาวด์เรียบร้อยครับ
อ่า สบายใจได้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นตรวจท้องประกันท้องให้ ว่าตัวนี้ถือว่าหนาสวยเด้อพี่น้องโบด หูขอมหูดำ ข้อหลายๆครับพี่น้องอ่าเดี๋ยวจะให้รายละเอียดอีกทีนึงความสูงของเพิ่นนั่นร้อยสามสิบห้าบวกพี่น้อง นี่ หนาเลิกดีเป็นสาวท้องแรก เพิ่นใส่อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าไว้เด้อพี่น้องเด้อท้องได้สามเดือนครับประกันท้องประกันทุกตำหนิครับพี่น้องอ่ะนี่ผู้ใดแนมหาสาวท้องแรกเลิกๆหนาๆหลังเป็นแป้นพี่น้องงวดตัวนี้เลี้ยงถึงครับเลี้ยงถึง อ่ะนี่สวยๆนี่ตัวที่สามนี่งวดทองนี่ห้องเวลาไม่ได้คุณพ่อ
ห้องไว้ห้าสิบเอ็ดครับ
อ่าพี่น้องห้าหมื่นกับหนึ่งพันบาทครับพี่น้อง ห้าหมื่นหนึ่งพันบาทนี่พี่น้อง ดากเป็ดเป็ดนี่เบิ่งดิล่ะกกหางใหญ่ๆผู้หางงามๆนี่
แข้งขาใหญ่ดิ
อืมได้งวดทองเด้อพี่น้องเด้อเงินหาหมื่นเอ็ดซุมือนี่
ได้สองตัว
ได้สองตัวน้ำทองเอาไปรุ่นแต่ว่าสิได้
ตัวแม่ตัวผู้
ผู้หรือแม่ครับแต่ว่าทองล้านเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องเพิ่นประกันให้นี่อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าใบใหญ่ๆนี่พี่น้องก้ามปูฟาร์มเนาะอ่านี่ตัวนี้เป็นงัวทองของขอกเพิ่นครับ อ่านี่ก็ถือว่าสวยครับแม่นี่สำหรับผู้ใดหาค่าบ่หลายหาหมื่นหนึ่งพันบาท แผ่นหลังเป็นแป้นเลยพี่น้องนี่หน้าสวยๆครับยืนก็งามครับ งัวตัวนี้ อ่ะตัวที่ สามผ่านไปครับนี่พาไปเบิงของแรงครับบ่แม่นว่าราคาแรงนะพี่น้อง มันแลนแห้ง <laughs> ตั้งแต่มาว่าท่านเศร้าแลนอยู่นี่
เออมันเรียนกำลังออกคอกใหม่
<laughs> นี่เห็นว่านี่นี่
เออมันเฮา เออ
หาวขนาด โอ้โคแม่ลูกเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับพ่อแม่ลูกลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้ได้จักเดือนแล้วลูกเพิ่นนี่
ลูก ลูกสี่เดือนครับ
อ่าลูกสี่เดือนครับพี่น้องงัวนี่ แม่นี่เบิ่งลักษณะของแม่ครับอ่ะให้พี่น้องเบิ่งแม่มันก่อน อ่ะนี่ ผลงานการใจลูกครับเบิ่ง
ลูกนี่ใจใจลูกงามงัวตัวนี้ครับ
เนื้อหนังเลือดดีเด้อพี่น้อง ริ้วเป็นริ้วครับพี่น้องเบิ่งย่นดีขนาดโบดดีหนากระสวย อ่านี่ ถือว่าใจลูกออกมาได้งามครับสำหรับแม่ ประมาณนี้ครับ แม่นี่สูงเท่าไหร่คุณพ่อ
สูงร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวกเนาะได้จักลูกแล้ว
แม่แม่ท้องแรกครับท้องแรก
ท้องแรกเนาะเพิ่นนี่เนาะเป็นลูกแรกเนาะ
ครับลูกแรกครับครับลูกแรกครับ
อ่ะตอนนี้แม่ขึ้นแล้วบ่
โอ้ยแม่ขึ้นแล้วครับรอบหนึ่งบ่ทันผสม
อ่าขึ้นรอบหนึงยังบ่ได้ผสมเนาะ
ครับว่าลูกมันยังน้อยอยู่
อ่า ครับผมอ่าตามสภาพครับแม่เลี้ยงลูกเด้อพี่น้องเด้อก็อยากเห็นผอมเนี่ยจักหน่อยครับ แต่ว่าแม่กับเครื่องดีครับ เครื่องดำบดครบเครื่อง ความสูงว่าไว้ร้อยสี่สิบบวก ลูกไส้เพิ่นนั่นโอ้ยดื้อขนาดพี่น้อง
อืม
ผสมโตมากบ่พ่อ
เพิ่นว่าผสมหลอดแล้วแต่เพิ่นหาหลอดบ่เห็นก็เลยว่าผสมโตบ่ได้เอกสารครับก็ซ้ำผสมโตครับ
อ๋อบ่ได้เอกสารมาเนาะอ่ะให้เบิ่งโตโตโตตนงัวเอาพี่น้องนี่ ลูกเพิ่นนี่อายุสี่เดือนครับ ความสูงกับพ่อเมตรบ่พ่อนี่
ร้อยสิบครับ
ร้อยสิบเนาะอ่ะประมาณร้อยสิบอ่ะโคมแม่ลูก ลูกตัวผู้ครับพี่น้อง เป็นลูกตัวแรกเด้อแม่ขึ้นแล้วรอบนึงความสูงของแม่น่ะร้อยสี่สิบบวกครับ อ่ะโคมนี่คุณพ่อห้องไปหลายปานใดเนาะ
ห้องไว้ห้าสิบสามครับ
อ่ะพี่น้องหาหมื่นกับสามพันบาทครับพี่น้อง นี่เอาไปเลี้ยงจักหน่อยได้อีกรอบนึงก็ได้ทับแม่เพิ่นแล้วมักพอใด
ก็ได้ทับแม่เพิ่นแล้ว
เลือกเอาพี่น้อง สมเอานี่ผลงานการใจลูกลูกแรกเพิ่นนี่สี่เดือนนี่ ออกมาหาวแน่นอน <laughs> อ่านี่งามงามครับพี่น้อง อ่าตัวนั้นก็คือเพิ่นโดนๆเพิ่นได้ออกคอกเพิ่นก็อยากแลนอยากหยังแน่พี่น้อง อ่านี่มื้อนี้หาหมื่นครับ สามพันบาทเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับห้าหมื่นสามพันบาทต่อรองได้คือเก่า
อ่านี่โคมนี่ราคาคุยกันได้ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้ออ่ามื้อนี้ผมพามาเบิ่งครับพี่น้อง หลังจากแต่ก่อนก็มาหาพ่อมาเล่นน้ำพ่อเพิ่นดุครับพี่น้องก็คือห่างหายไปช่วงนี้ก็จะกลับมาเฮ็ดคือเก่าครับพี่น้องให้สม่ำเสมอครับ เพื่อให้พี่น้องได้งัวดีๆราคาถูกๆราคาเกษตรกรเขาไปเลี้ยง หรือว่าเขาไปพัฒนาสายพันธุ์ของเจ้าของครับพี่น้องอ่ะคุณพ่อเดี๋ยวผมขอรายละเอียดการติดต่อทางเบอร์โทรเนี่ย
ครับเบอร์โทรเนาะ
ครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับผม
สองสี่สาม
ครับผม
สี่แปดสามศูนย์ครับ
ครับผมอ่ะ
ครับพ่อพงษ์บ้านหนองตะเคียนครับ
ครับผมเดี๋ยวรายละเอียดทาง Facebook ของเพิ่นเดี๋ยวผมจะแปะไว้ หน้าจอ YouTube อีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้ออ่ะมื้อนี้อันดับแรกขอบคุณพ่อพงษ์ครับที่ให้มาเล่นน้ำครับ
ครับขอบคุณครับ
อาจังได้ค้าขายก็ให้ร่ำรวยครับพี่น้อง อ่ะนี่ครับผมมื้อนี้ก็พามาเบิ่ง ครบรสชาติครับพี่น้อง แม่สาว แม่ม่านแม่ทอง แล้วก็โคมแม่ลูกครับพี่น้อง ราคาเบาๆราคาเกษตรกรครับพี่น้องอ่ะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามได้รับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ